สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา มาอยู่ที่ พาซิโออนุชครับผม วันนี้ร้านป.ชัยพรการช่าง มาส่งรถเข็นครับผม นี่รถเข็น ร้านของ เพื่อนขนมหวาน ก็มาส่งของให้ครับผม ต่อไปเราก็จะเข็นไปส่งเขาครับใกล้ๆ <laughs> ตอนนี้เจ้าของร้านเขายังไม่มา เป้าหมายเราก็อยู่ตรงนี้ เป้าหมายเรา อยู่ตรงข้ามร้านตัดผม ไปทำไมเป็นแบบเนี้ย กล้องไม่น่ารักเลยว่ะ ติดติดดับดับอ้อย เรียบร้อยครับมีปัญหานิดหน่อย เป็นอะไรเนี่ยกับวันนี้ หมุนไปหมุนมา ครับผมสวัสดีครับ